กองทุนส่งเสริมงานจดหมายเหตุ กรมศิลปากร จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติจดหมายเหตุแห่งชาติ พุทธศักราช 2556 เพื่อช่วยส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานของหอจดหมายเหตุแห่งชาติ ทั่วประเทศ ทำหน้าที่บริหารจัดการงบประมาณ และใช้จ่ายสำหรับกิจการด้านจดหมายเหตุ เพื่อประโยชน์ในการศึกษา ค้นคว้า วิจัย วิเคราะห์ และประเมินคุณค่าเอกสารที่ควรค่าแก่การเก็บรักษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอนุรักษ์เอกสารจดหมายเหตุ ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ด้านประวัติศาสตร์ของชาติ ให้คงอยู่สืบไป การบริหารงานของกองทุนส่งเสริมงานจดหมายเหตุ ประกอบด้วยคณะกรรมการและผู้ทรงคุณวุฒิด้านการบริหารจัดการ ด้านจดหมายเหตุ และด้านประวัติศาสตร์ มีโครงสร้างการบริหารงานภายใต้การกำกับดูแล ของคณะกรรมการกองทุนส่งเสริมงานจดหมายเหตุ กรมศิลปากร โดยมีอธิบดีกรมศิลปากร เป็นประธานกรรมการกองทุน รองอธิบดีกรมศิลปากร เป็นรองประธานกรรมการ ผู้อำนวยการสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ เป็นกรรมการและเลขานุการ โดยแบ่งหน้าที่ออกเป็น 4 กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มอำนวยการ กลุ่มบริหารงานโครงการ กลุ่มกฎหมาย และกลุ่มตรวจสอบภายใน ทำหน้าที่บริหารจัดการกองทุน ให้ความช่วยเหลือ และสนับสนุนการดำเนินงานของหอจดหมายเหตุแห่งชาติ วางระเบียบเกี่ยวกับการรับ จ่าย และเก็บรักษาเงินกองทุน รวมถึงหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขในการจัดสรรงบประมาณ พร้อมทั้งพิจารณาแผนงานโครงการ และกิจกรรมต่างๆ ในการดำเนินงานของหอจดหมายเหตุแห่งชาติ อย่างละเอียด รอบคอบ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
จากเริ่มเนี่ยสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาตินะคะ ได้มีพระราชบัญญัติจดหมายเหตุ ประกาศใช้เมื่อปีพ.ศ.
2556 ในพระราชบัญญัตินี้ กำหนดว่าให้จัดตั้งกองทุนขึ้นหนึ่งกองทุน มีชื่อว่ากองทุนส่งเสริมงานจดหมายเหตุค่ะเป็นกองทุนหมุนเวียนเพื่อส่งเสริมงานด้านต่างๆของหอจดหมายเหตุนะคะทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคค่ะตอนนี้ค่ะกองทุนจะมีรายได้อยู่2ส่วนที่สำคัญก็คือเงินอุดหนุนจากรัฐบาลเป็นรายปี แล้วก็เงินจากค่าบริการคณะกรรมการบริหารกองทุนนะคะ จะบริหารจัดการในด้านนี้โดยที่หน่วยงานของจดหมายเหตุจะเสนอโครงการต่างๆที่สำคัญเข้ามาในกองทุนเพื่อขอใช้เงินในส่วนนี้ ไปพัฒนางานด้านจดหมายเหตุในด้านต่างๆนะคะ เรา ซ่อมเอกสารของคณะกรรมการกฤษฎีกา ก็ใช้เงินของโครงการ ส่งเสริมงานจดหมายเหตุเนี่ยค่ะแล้วก็อย่างหอภูมิภาคนะคะหอตรังหอจดหมายเหตุตรังเนี่ยเราได้พวกแผนที่แผนผัง การทำเหมืองแร่ชายฝั่งทะเลเนี่ยซึ่งเป็นเอกสารสำคัญนะคะอันนี้ได้ขึ้นทะเบียนมรดกความทรงจำในระดับท้องถิ่นเนี่ยคือตอนที่ช่วงที่เราได้เอกสารเนี้ยมา มันไม่ได้มีการตั้งงบประมาณล่วงหน้าไว้ก็ได้ขอเงินจากกองทุนส่งเสริมงานจดหมายเหตุเพื่อไปอนุรักษ์เอกสารส่วนนี้เพื่อให้ประโยชน์กับประชาชนต่อไปนะคะอย่างเช่นไม่ว่าจะทำประวัติศาสตร์บอกเล่า ทำอนุรักษ์เราต้องเปลี่ยนวัสดุเอกสารจดหมายเหตุซึ่ง วัสดุในงานอนุรักษ์เนี่ยมีราคาสูงมาก ก็ได้ขอใช้เงินจากกองทุนส่งเสริมงานจดหมายเหตุนะคะมาช่วยในส่วนนี้ด้วย จากเวลาที่ผ่านมานะคะก็เกือบ10 ปีเนี่ยผู้บริหารของกองทุนเองแล้วก็เจ้าหน้าที่กองทุนนะคะก็ได้ทำงานกันอย่างตั้งใจ ก็มุ่งมั่นอยากจะเป็นกองทุนที่เป็นหน่วยสนับสนุนงานจดหมายเหตุอย่างแท้จริงอะค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กองทุนส่งเสริมงานจดหมายเหตุได้สนับสนุนและส่งเสริมการดำเนินงานจดหมายเหตุในด้านต่างๆอย่างต่อเนื่อง เกิดเป็นโครงการมากมายหลายโครงการ ได้แก่ ด้านการบริหารจัดการ กองทุนส่งเสริมงานจดหมายเหตุ ได้ดำเนินโครงการบริหารจัดการกองทุน โดยจัดประชุมคณะกรรมการกองทุนส่งเสริมงานจดหมายเหตุ คณะอนุกรรมการกลั่นกรองแผนงาน โครงการ และกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการประชุมติดตามความก้าวหน้า และประเมินผลการดำเนินงานของโครงการ ที่ได้รับจัดสรรงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมงานจดหมายเหตุ เพื่อนำผลการปฏิบัติงานของโครงการ ไปประกอบการพิจารณาจัดสรรงบประมาณ และวางแผนจัดตั้งงบประมาณในปีถัดไป ด้านการประเมินคุณค่า การจัดหมวดหมู่ จัดทำเครื่องมือช่วยค้น การจัดทำฐานข้อมูล เพื่อให้บริการและประวัติศาสตร์บอกเล่า กองทุนส่งเสริมงานจดหมายเหตุให้การสนับสนุนโครงการประเมินคุณค่าเอกสาร เพื่อดำเนินการสำรวจ ตรวจสอบ รวบรวม รับมอบ เอกสารสำคัญจากหน่วยงานราชการ และส่วนบุคคล เพื่อนำมาประเมินคุณค่า และคัดเลือกเป็นเอกสารจดหมายเหตุ สนับสนุนงานจดหมายเหตุในการจัดหมวดหมู่ เอกสารจดหมายเหตุประเภทลายลักษณ์ และเอกสารโสตทัศนะจดหมายเหตุ พร้อมจัดทำเครื่องมือช่วยค้น และจัดทำฐานข้อมูลเพื่อให้บริการ กองทุนส่งเสริมงานจดหมายเหตุ สนับสนุนโครงการด้านการอนุรักษ์เอกสาร ซึ่งถือเป็นโครงการที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการดำเนินงานของหอจดหมายเหตุแห่งชาติ โดยทำการรับมอบ ตรวจสอบ และวิเคราะห์เอกสารจดหมายเหตุ ที่ดำเนินการจัดหมวดหมู่เสร็จแล้ว จากนั้นนำไปจัดเก็บในห้องคลังเก็บเอกสารที่มีการควบคุมสภาพแวดล้อม อุณหภูมิ ความชื้น และวัสดุในการจัดเก็บให้เหมาะสมกับเอกสารจดหมายเหตุแต่ละประเภท ทั้งเอกสารลายลักษณ์ เอกสารโสตทัศนะจดหมายเหตุ เอกสารแผนที่ แผนผัง แบบแปลน และเอกสารประเภทวัสดุคอมพิวเตอร์ นอกจากนั้นยังมีการสำรวจและตรวจสอบสภาพเอกสารจดหมายเหตุต้นฉบับที่จัดเก็บในห้องคลังเก็บเอกสาร หากมีการชำรุดเสียหาย จะนำเอกสารเหล่านั้นเข้าสู่กระบวนการซ่อมแซม ให้มีสภาพแข็งแรงตามหลักการซ่อมอนุรักษ์เอกสารของหอจดหมายเหตุแห่งชาติ เพื่อเป็นการยืดอายุของเอกสารจดหมายเหตุ อันเป็นหลักฐานสำคัญของชาติ ให้ยาวนานต่อไป กองทุนส่งเสริมงานจดหมายเหตุ สนับสนุนด้านการประชาสัมพันธ์ งานจดหมายเหตุหลากหลายโครงการ ทั้งการจัดนิทรรศการ การจัดกิจกรรมเสวนาวิชาการ ด้านจดหมายเหตุ รวมทั้งโครงการจัดพิมพ์หนังสือ และสมุดภาพจดหมายเหตุ เพื่อเผยแพร่เรื่องราวอันสำคัญทางประวัติศาสตร์ออกสู่สาธารณชน นอกจากนั้นยังมีโครงการที่กองทุนส่งเสริมงานจดหมายเหตุให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ได้แก่ ด้านเสริมสร้างและพัฒนาบุคลากร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และพัฒนาศักยภาพของบุคลากร ในการดำเนินงานให้มีความเชี่ยวชาญทางด้านงานจดหมายเหตุมากยิ่งขึ้น เช่น ดำเนินการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการกระบวนงานจดหมายเหตุในทุกกระบวนงาน และการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในงานจดหมายเหตุ และนี่คือความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคน ที่มีส่วนช่วยสนับสนุนกิจการด้านงานจดหมายเหตุ ตามพระราชบัญญัติจดหมายเหตุแห่งชาติ พุทธศักราช 2556 กองทุนส่งเสริมงานจดหมายเหตุไม่หยุดที่จะพัฒนางานจดหมายเหตุ เพื่อมุ่งหน้าสู่งานจดหมายเหตุดิจิทัล และนำพาองค์กรก้าวสู่ระดับนานาชาติ สื่อสารภาพลักษณ์ และเผยแพร่องค์ความรู้อย่างสร้างสรรค์ ยกระดับงานบริการของหอจดหมายเหตุแห่งชาติทั่วประเทศ